สวัสดีครับ วันนี้ 21 สิงหาคม 2567 นะครับ ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกานะครับ ผมผู้ใหญ่ชาตรีทำงาม ผู้ใหญ่บ้านพูนหมู่ 3ตำบลพญาแก้วอำเภอ Chiang Klang จังหวัดน่านนะครับ อยู่ตรงสะพาน ข้ามแม่น้ำกรนะครับ แม่น้ำสาขาของแม่น้ำน่าน จุดสะพานบ้านม่วงหมู่ 7ตำบลพญาแก้ว ข้ามไปบ้านงิ้วหมู่ 9ตำบล Chiang Klang นะครับ ขณะนี้ เนื่องจากว่ามีฝนตก ต่อเนื่องจากเมื่อคืนนะครับ ขณะนี้น้ำได้ทะลักขึ้นมาบนสะพาน ผิวทางจราจรทั้งหมดแล้วนะครับ รถทุกชนิดนะครับ งดผ่านงดใช้เส้นทางโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้ สถานการณ์ตรงนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ดูนะครับระดับน้ำนะครับอันนี้พื้นผิวจราจรนะครับ ไปข้างหน้าคือทางไปบ้านงิ้วนะครับตามที่ผมแจ้งนะครับ น่ากลัวมากนะครับนี่ทะลักมานะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งบ้านม่วงนะครับ รถทุกชนิดนะครับไม่สามารถสัญจรได้นะครับผู้ที่อยู่ ทางใต้แม่น้ำนะครับ ก็ระมัดระวังสัตว์เลี้ยงนะครับ เก็บสัตว์เลี้ยง ไว้บนพื้นที่สูงโดยด่วนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ 21 สิงหาคม 2567 นะครับขณะนี้เวลา 7 นาฬิกา 15 นาทีนะครับ ผมอยู่ที่นวลกระจาง บ้านม่วงนะครับ หมู่ 7 ตำบลพญาแก้วนะครับ ที่เห็นอยู่คือลำน้ำกรนะครับลำน้ำสาขาของน้ำน่าน ฝนตกต่อเนื่องจากเมื่อคืนนะครับ ขณะนี้น้ำได้ท่วมสะพานนะครับท่วมผิวจราจรทางข้ามสะพานบ้านม่วงหมู่ 7ตำบลพญาแก้ว ข้ามไปบ้านงิ้วหมู่ 9ตำบล Chiang Klang หมดแล้วนะครับ สะพานนะครับเห็นนะครับ นี่ลำน้ำกรนะครับ แล้ว มาจุดนี้ ไอ้นี่เป็น นานะครับ เป็นนาข้าวนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ เนี่ย เป็นนาข้าวนะครับ ฝั่งนี้เป็นนาข้าว นี่นวลกระจ่างนะครับ น้ำได้ท่วมแล้วนะครับ เนี่ยครับ แม่น้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ แม่น้ำอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ผู้ที่จะสัญจรเส้นทางบ้านม่วงบ้านงิ้วอำเภอ Chiang Klang นะครับ ก็งดใช้เส้นทางเพื่อความปลอดภัยนะครับ ผู้ใหญ่ชาตรีทำงาม ผู้ใหญ่บ้านพูนหมู่ 3ตำบลพญาแก้วอำเภอ Chiang Klang จังหวัดน่านนะครับ รายงานในพื้นที่นะครับ
เนาะแจ้งกะ รักมัน มันท่วมตั้งแต่ปุ้นมา
ผัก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 น้ำท่วมบ้านม่วง
น้ำท่วมบ้านม่วง มันท่วมตั้งแต่ปุ้นน่ะบ้านพญาแก้วมา
เต็มหมดเลย
ต้องพูน
ตรงพูน สายขาวนาดอน เรียบร้อย ท่วมหมดแล้ว
สะพานข้ามน้ำกรบ้านเจดีนะคะ ข้ามไม่ได้แล้ว ตายบ้านก่อนเหลือนี่ก่อนก้าฮะว่ะ
ได้ไหนน่ะ